ขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภ โย ทะ
พระมาจโลกาธิปติสหัมปติกตัญชลีอันทิวรังอายาจทา สันติทังสัตตาปรัญชตยะ
สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กุลธรรมปันนังโหติโสมนาสสหคตาญาณสัมปยุตตังโรปารัมมะธัมมารัมมะนังวายังยังวาปนารัมปทัสสมิงสัมมเยอัตโสโหติอเวเกโห โหติเยวาปนาทัสสมิงสัมมเยอัญเยปิอาติปติ จ ตมุปมากุสรา ปัญจ ขันธารูป ขันโทวิญญาณังขันโตตัสสะกตะโวโรปะ วาโอราริกังวาสุขุมังวาเยกังวาปณิตังวายังทุเรวะอโหสังฆอิเตนะสังฆอิตังอสังฆอิเตนะสังยุตเตนะวิปยุตตังวิป ปุปธัมโมอปุปธัมโมปริหานธัมโมอปริหานธัมโมเจตนาภะโก จโนโอตะโอภโยปะระโตอภโยปะริปันนโตปะเรติโตอะระหะอะระหะปรมัตเถนาติอามันตายโย ปรมัตเถนาตินาหิวังวาสัพเพอาชานาติเกหังหันติเววาสัพเพโยสัจจิกะโสปะระปฏิสัจจิกะปรมัตเถนาติวิชา เย ติกุสลาเยวามนะกุศลปุราสัพเพเตติกุศลธัมมาสัพเพเตกุศลปุเรปุราสัพเพเตธัมมากุศลา อันตรปัจจโยส มนันตรปัจจโยสหชาตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยนิสยปัจจโยอุปนิสาเสวนปัจจโยกัมมปัจจโยวิปากปัจจโยอาหารปัจจโยสัมปยุตตปัจจโยวิป
8 คนของพี่ได้แล้วใช่ป่ะ
ยุตตปัจจโย
ได้แล้ว พอไหมพอ
อัตถิปัจจโย
มีใครเพิ่มไหม
นัตถิปัจจโยวิคตปัจจโยอวิคตปัจจโย กุศลธรรมาอกุศลธรรมาอัพยากตธรรมา
เอา
เนกัมมากุศลา
เป็นไง
พอดีเพิ่งมา
คตมิ
ฮะ
นั่งก่อน
เนกัมมาวัจรังกุศลัง
ฮะ ให้นั่งเหรอ
นั่งก่อนครับ
มากับท่าน
ตัง
รัฐมนตรีเหรอ
นัน
ไม่ผมมาที่หลัง
อ๋อโอเค
นัสสหคตังญาณสัมปยุตตังรูปารัมมณังวาสัต
เดี๋ยวผม